BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Subaru XV นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ พร้อม Ballast EMC 55 วัตต์นะครับ วงแหวน BM Style นะครับ เรามาดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับ ไฟหรี่เป็นวงแหวน BM Style นะครับ ต่ำครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆนะครับ สูงครับ ครับโปรเจคเตอร์จากทางร้านเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ เรามาดูแสงหน้ารถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ครับผมความสว่างนอกและในตัวรถแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ